มารี เสด็จลงณห้องประชุมวังสระปทุม ทรงเปิดงาน Thailand Japan Student Science Fair สองพันยี่สิบ แบบออนไลน์ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์แบบเต็มรูปแบบ ถ่ายทอดสดจากวังสระปทุมกรุงเทพมหานคร ไปยังโรงเรียนต่างๆ ที่เข้าร่วมงาน ทั้งในประเทศ Thai และประเทศญี่ปุ่น กลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์ จุฬาภรณราชวิทยาลัย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Thailand Japan Student Science Fair สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่มีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของ Thai และญี่ปุ่น และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ และศิลปวัฒนธรรม ผ่านการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ และทำกิจกรรมภายใต้แนวคิด Seeding Innovation Through Fostering Thailand Japan Youth Friendship การบ่มเพาะนวัตกรรมผ่านมิตรภาพ